สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาเที่ยววัดทั้งหมด สาม วัดค่ะ
โดยวัดแรกที่เราจะไปมีชื่อว่าวัดถ้ำคีรีธรรม ภายในจะมีพระพุทธรูปขนาดใหญ่ประดิษฐาน แต่ในแต่ละวันจะมีชาวพุทธมากมายที่แวะเวียนเข้ามาที่นี่ด้วยความศรัทธา โดยเชื่อกันว่าภายในถ้ำจะมีรอยทางผ่านขององค์พ่อปู่นินการ พญานาคราช พญานาคตระกูลสีดำ โดยผู้คนมักจะไปขอพรเพื่อเสริมสิริมงคลนั่นเองค่ะ อีกทั้งยังมีความเงียบสงบท่ามกลางป่าเขา เหมาะกับการปฏิบัติธรรมอีกด้วย
ว่าแล้วแนวล้วนบละบวนครบถ้วนดีดาตกแต่งแปลงมาดวงภกามาลาเหยหอมหวนเฮาความเก่ากาบกาบก่อนก่อยน้อมกาถาพันพร้อมอ้อมหอมเหล่านี้ก่อนเหล่านี้
และในส่วนของวัดที่สองที่เรากำลังจะเดินทางกันไปนี้มีชื่อว่าวัดถ้ำผู้ว่า ซึ่งวัดถ้ำผู้ว่าเป็นอีกหนึ่งวัดสวยประจำจังหวัดกาญจนบุรี โดยไฮไลท์ของวัดจะมีลักษณะเป็นถ้ำที่มีห้องโถงขนาดใหญ่ หน้าถ้ำจะมีปราสาทหินทราย เป็นรูปแบบของศิลปะของโบราณ มีลวดลายประณีตที่สวยงามมากๆ บริเวณรอบๆวัดจะมีภูเขาและป่าไม้ล้อมรอบ มีความร่มรื่น สะอาด และสวยงามมากๆค่ะ และแล้วก็เดินทางมาจนถึงวัดสุดท้ายค่ะ วัดแห่งนี้มีชื่อว่าวัดเมตตาธรรมโพธิญาณ เป็นวัดสวยของจังหวัดกาญจนบุรี ที่รายล้อมไปด้วยหุบเขา บรรยากาศร่มรื่น เงียบสงบ เหมาะกับการมาเที่ยวและทำบุญเป็นอย่างมาก โดยความโดดเด่นของวัดจะอยู่ตรงที่ตัววัดจะสร้างจากไม้ทั้งหลัง และมีการแกะสลักลงสี ลวดลายสถาปัตยกรรมแบบจีนอย่างงดงาม ซึ่งด้านในก็ยังจะมีพระโพธิสัตว์กวนอิมพันกร หรือเจ้าแม่กวนอิมปางพันมือสีทิศ ที่แกะสลักจากไม้สูง สิบสอง เมตรด้วยเช่นกันค่ะ
看似简单，怒在窗口，活三面部一副表情。可口就大。